สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผมมิกก้าช่องมิกกี้นะครับ เอ้ยมิกกี้ช่องมิกก้า นะครับ เงินดูน้อยลงนะครับ มันหลง เสริมความหล่อมา <laughs> ไปเสริมความหล่อรถมานะครับนี่ เห็น R1 ที่จริงๆ X แล้วนะจ๊ะ เอ้ยทำไมมันลดตลอดอ่ะ ไม่เข้าใจ เนี่ยผมซื้อเทอร์โบใหม่แล้วเรียบร้อย ไม่ซื้อ ไม่ใส่ นี่นะคะไม่ได้ขาย วิ่งลงมาทำไม ดีด เหมือนกัน ที่นี่มีดาวเหรอ เปิดจากกล่องสุ่มนะ ก็กากดีดี ท่อแมนเทอร์โบไก่ เป็ดนะครับอันนี้ ไปโหลดมาเอ้ยไปซื้อมานะคะ อันนี้ก็ไปซื้อมาเหมือนกัน นี่มีอยู่แล้ว ก็ใส่อยู่แล้ว แล้วก็เครื่องแต่งก็จะมี สติกเกอร์ลายควายนะคะ นี่ หรือไม่ต้องมีสติกเกอร์ก็ได้นะก็เท่อยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นสีดำยิ่งเท่เข้าไปเลยไม่ได้ใส่ เป็นอย่างนี้ เบาะใส่อันนี้นะจ๊ะ ถ้าหมอมีไหมแบบ สีชมพู เอ้ยถ้าเป็นสีแดง มันก็เท่อยู่นะ แต่มันต่ำเกินไปเดี๋ยว ขูดพื้นนะมันขูดพื้น โอ้ย เปิด พัดลมดีกว่า เปิดพัดลมแล้ว ครับ เล่นหมดแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง ขูดกับพื้นไหมวะ ขูดจะ ตึงจัด นะครับ เล่นอันนี้ปึ๊บปึ๊บเข้าเลย บอกเลยว่าแรงจัด ตึ๊ด แรงจังวะ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มันขาดอะไรไปวะ ไม่สูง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  ขอปรับก่อนแป๊บนึง โอ้ย เฮ้ย ก็ว่าอยู่ทำไมไม่แรงวะ อู้ล้อ นะครับดูการรับแต่ง เหมือนเดิม มาคือ ก็บา วิ่งเล่นไหลหรือซ้ายเล่นไหล มาเล่นหัว มันไม่ต่างกันเลย เชิบเชิบ เชิบเชิบมาค่ะคือเขาปากนั้น ผู้หญิงเลียนไหลหรือผู้ชายเลียนลัด รถสีเขียว อับอับ อับอับ เงินกูหมดตัวเร็วนี่ สีแดงที่เนาะ ที่เนาะแต่ไม่มีสีดำ เย้แอ ยู สอง น้องไม่แย่ สีไม่ได้ขอสีมาไว้ สีไม่ได้ยอสยมา ยอ เส้นน้ำคำ มีสีดำ สีเทาสีเทาสีเทา โดโด โดโด โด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  สีนี้นะครับ 8,090 บาท เครื่องกรองซื้อเป็นแสน เพราะมันแพงเกินใจเราเถอะ เชื่อเชื่อ เชื่อเชื่อ ลองซื้อไปก่อนนะ เพื่อแม่งใส่ได้ใส่ไปเลย เครื่องกรองอันนี้ ซื้อมาทำไม ซื้อมาเสียเงินเปล่าๆว้าว ว้าว ยายามยามยาม ยามยามยาม ยามบามยาม ยามยา มยา ยามยามยายาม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  ยายา ยา ยายานี่ครับ ซื้อมา140,000เครื่องยนต์เทอร์โบ ขายนะครับ ขายรหัสนี้นะครับ ใครสนใจซื้อได้เลย จะปักแห่มาทั้งกระบวนโอ้ เอยยามยามยามวี นำคำวีสิยา วชี โอ้ เพลงจังวะ ยูโมวีส่งลี วันนี้ไม่ได้เล่นเกม น้ำหนักเป็นกิโลเลยเว้ย โอ้โห7 โอ4 7 5 ล้อดูดุม FP 755แล้วได้ เราแค่190,000ไปใส่เครื่องยนต์ ทุกคนรู้สึกเหมือนผมไหม ซื้อมาทำไมวะซื้อมาไม่กากกว่าเดิมอีก เออ เสียดายเงินว้าย โอ้เสียดายจะตายโอ้ขายล้อต่อนะคะ85,000ใครขาย เคยมีตังค์ซื้อล้อได้ด้วยเนี่ยล้อตรงนี้เนี่ย แต่ผมไม่ซื้อไงขี้เกียจอะ ล้ออะไรอยู่วะเนี่ยล้อล่องหนเปล่า เยอะตึงอยู่เนาะ ตึงอยู่เนาะ ตึงอยู่อ๋อเอ้ยไม่ใช่ ตึงอยู่เนาะ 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 เออ พูดคนเดียวไป ตึงอยู่เนาะ เย้ ขายทิ้งแม่งเลยบักกวย เนี่ยครับ ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจ ที่ใช้หนวดเป็นอาวุธ เพื่อเกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเทนาทานา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้ ทุกข์ แก่กันเลย กันตัวเอ้ยซื้อน็อตไปด้วยเปล่า ก็คือ น็อต 400 บาท กับ อันนี้สีเหลืองก็ได้วะ ก็ได้ก็ดีก็ได้ก็ได้โอ้ ขอมันจะหน่อย ตรงไหนวะ ตรงนี้เหรอ ไม่ใส่มันก็กากแล้ว เยลู รถสีดำเทาอุ้ย สีดำไม่ใช่ดำเทา ไม่ใช่บันเทานะครับท่านผู้ชม 18กายกายกายแมนยูกายกายกายแมนยูกาย เปล่านะครับเปล่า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  แมนยูโหเทพ แมนยูกากแล้วกูมาทำไม โอ้ยกูเหมือนอีกแล้วคน นะครับชิน เงินล้านนะคะ ปวดแขนว่ะ สวัสดีครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ หัวใจให้เพื่อนๆที่มารับชมผมนะครับ มันก็ตื่นเต้นนิดๆ คือมันก็มีความเสี่ยงมากเลยนะที่มันจะออกตัวก่อนนะ แต่ถ้าปล่อยให้มันออกตัวก่อนเราก็กลัวแพ้นะ โอ้ยพี่คนนี้อีกแล้ว รู้ไหมว่าผมแข่งกับคนแบบเนี้ย R32 เหมือนรู้ไหมว่าไอคนที่ชอบใช้หัวฟูมใช้แต่ R32 อ่ะ ผมเจอทุกครั้งแล้วอ่ะ แรงจัด ไม่แรงจังวะ ไม่ มันแรงกว่าได้ไงอ่ะ มัน 74 แล้ว 85 เออ ร่วงเหมือนฟรี เออ บีบคอตัวเองตาย โอเค มันใกล้จบคลิปแล้ว บุยบุย สควีนี่คนหล่อของอ้าย สุดหล่อสุดเท่สุดของอ้าย บ๊ายบายนะจ๊ะ เดี๋ยวแข่งให้ดูรอบนึง แป๊บนึงครับ แป๊บนึง แป๊บนึง ออกแม่ง กดผิด เย้ ไฟเหลืองด้วย อุ้ย นะครับ ผมก็จะมา เบรกแป๊บนึง ขอใหม่ แป๊บนึง เบื่อรถแบบต้องเบิร์นยางมันลีลา ทุกคนเข้าใจไหม แรงจัด แป๊บนึง 2 โมงแล้ว อุ้ย 40 แล้ว เอ๊ะ ดีใจมากเลย เวล 40 แล้วนะครับ เปิดกล่องก่อน เออ ได้ล้อไว้สีเขียว ไม่สวย มันไม่สวย ไม่สวยเลย ซึ่งมัน โอ้ กากกว่าอีก รถที่แพงที่สุดในโลกก็คือรถยามาฮ่า EVEE บายบายนะท่านผู้ชม ล้อใหญ่ทั้งหลาย